ได้มาอีกแล้วพี่น้องนะครับ งูเหลือมปากเป็ด ที่คนเขานับถือ แล้วก็เชื่อนะครับ ว่าเป็นเทพธาตุกายสิทธิ์ ที่ดูแลปกปักรักษาในสถานที่แห่งนั้น แห่งใดแห่งหนึ่งในที่ใดที่หนึ่งนะครับ เพิ่นเป็นเทพที่ให้โชคลาภ มื้อนี้ก็ได้อีกแล้วนี่ ตรงกับวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม 2564 นะครับ เพิ่นคดเป็นลักษณะนี้แหละนี่ จักสิแม่นเลขหยังแหละเนาะ เบิ่งเอาโลดนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งส่วนบุคคลนะครับ ที่มีความศรัทธา หลังจากที่ได้ไปหนึ่งองค์แล้วนะครับ ในเดือนก่อนนะครับ อันนี้กลับมาให้เห็น ให้ได้เอามาบูชาสักการะนะครับ เพื่อความโชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ เป็นเทพกายสิทธิ์นะครับ ที่มีเทพพยดาดูแลคุ้มครองนะครับ ในธาตุกายสิทธิ์ที่เพิ่นเอิ้นว่างูเหลือมปากเป็ด ผู้ใดได้ครอบครองก็สิมีโชคมีชัย มีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง บ่อดบ่อยากว่าซั่นเนาะ ก็เป็นความเชื่อในส่วนหนึ่ง ผู้ข้าก็เลยเอามาแชร์มาลงใน YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ถ้าถืกอกถืกใจนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะครับ แต่ราคาที่เช็คเบิ่งเพิ่นเช่ากันองค์ละหลายหมื่นนะครับ องค์สวยๆนี่นะครับ หลายหมื่นนะครับ สำหรับงูเหลือมปากเป็ด ไม่ใช่งูดินนะ งูเหลือมปากเป็ด ลักษณะจะเป็นปากเหมือนเป็ดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ นี่ส่วนหัว ส่วนหัวที่อยู่ข้างบนนะครับ ปากเหมือนเป็ดนะครับ นี่คือส่วนหาง นี่ตัวเป็นๆนะครับ เพิ่งตายไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ หลังจากเอาเงินแบงค์ร้อยเนี่ยไปซ่อนเอานะครับ เพิ่นให้เอาซ่อนเงินซ่อนทองหมดแล้วซ่อน แต่ว่าผู้ข้ามีแต่แบงค์ร้อยเนี่ย ก็เลยเอาแบงค์ร้อยซ่อนเอา นี่นะครับ เพิ่งตายหมาดๆนะครับ ตายแล้วก็ขดเป็นลักษณะนี้แหละเนาะ ในวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อถ้าถูกใจนะครับ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ฟังไว้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเป็นวิทยาทานเท่านั้นเอง สวัสดีครับ